สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมรีวิวข้อมูลเชิงลึกและราคาจำหน่ายในไทย ถ้าคุณเป็นคนรักสองล้อที่นี่คือที่ของคุณครับ วันนี้เราจะพาไปดูมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความคลาสสิก ความดุดันและความหรูหราในแบบอเมริกันแท้ๆกับ Indian Chieftain ปี 2025 มอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ระดับพรีเมียมที่เต็มไปด้วยดีไซน์อันทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัย สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ Indian Motorcycle นี่คือแบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา มีประวัติยาวนานตั้งแต่ปี 1901 และในปัจจุบันยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความคลาสสิกไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคใหม่ Indian Chieftain ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยแฟริงหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED และกระจกมองข้างที่ดีไซน์กลมกลืนกับตัวรถ มอบความรู้สึกแบบทัวริงเต็มรูปแบบถังน้ำมันขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นที่สวยงามลงตัวสื่อถึงพลังและเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Chieftain 2025 เป็นแบบ Thunderstroke 116 V Twin ขนาด 1,890 ซีซี ให้แรงบิดสูงถึง 171 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 3,000 รอบต่อนาทีให้พละกำลังแบบเหลือเฟือไม่ว่าจะเป็นการขี่ทางไกลหรือขับในเมืองเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นและเร้าใจ คือจุดขายสำคัญที่ทำให้คนรักครุยเซอร์ต้องหลงใหล สิ่งที่น่าสนใจในรุ่นปี 2025 คือการอัปเกรดระบบ Ride Command ที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Bluetooth ใช้งานได้ทั้งแผนที่เพลงและการโทรเข้าออกเพิ่มความสะดวกสบายขณะขับขี่ระบบเครื่องเสียงแบบพรีเมียมจาก Power Brand Audio ก็มอบเสียงที่คมชัดแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Telescopic Fork และด้านหลังเป็น Monoshock ปรับได้ตามน้ำหนักผู้ขี่และสภาพถนน ระบบเบรก ABS มาแบบครบครันพร้อมดิสเบรกหน้าหลัง เพื่อความปลอดภัยที่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ เบาะนั่งของ Chieftain ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายยิ่งขึ้น รองรับการขับขี่ทางไกลได้อย่างดี มีช่องเก็บสัมภาระแบบ Hard Saddlebag ที่สามารถล็อกด้วยรีโมทคอนโทรล มาพร้อมกับระบบ Keyless Ignition เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนของสีสัน Chieftain 2025 มีให้เลือกหลายแบบทั้งสีดำด้านสีเทาเมทัลลิก และสีแดงเข้มแบบเมทัลลิกที่เพิ่มความดุดันและความเท่ในแบบอเมริกันแท้ๆ มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้กันแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของราคา Indian Chieftain 2025 เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 บาท โดยราคานี้อาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม หรือตามดีลเลอร์ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งส มรรถนะดีไซน์และแบรนด์ระดับตำนาน สรุปแล้วนะครับ Indian Chieftain 2025 คันนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาครุยเซอร์ระดับพรีเมียมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนใครขี่ทางไกลสบายขับในเมือง ก็เด่นสะดุดตาและยังมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคดิจิทัลได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณชอบสไตล์อเมริกันครุยเซอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย Indian Chieftain 2025 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมรีวิวข้อมูลเชิงลึกและราคาจำหน่ายในไทย ถ้าคุณเป็นคนรักสองล้อที่นี่คือที่ของคุณครับ วันนี้เราจะพาไปดูมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความคลาสสิก ความดุดันและความหรูหราในแบบอเมริกันแท้ๆกับ Indian Chieftain ปี 2025 มอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ระดับพรีเมียมที่เต็มไปด้วยดีไซน์อันทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัย สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ Indian Motorcycle นี่คือแบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา มีประวัติยาวนานตั้งแต่ปี 1901 และในปัจจุบันยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความคลาสสิกไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคใหม่ Indian Chieftain ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยแฟริงหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED และกระจกมองข้างที่ดีไซน์กลมกลืนกับตัวรถ มอบความรู้สึกแบบทัวริงเต็มรูปแบบถังน้ำมันขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นที่สวยงามลงตัวสื่อถึงพลังและเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Chieftain 2025 เป็นแบบ Thunderstroke 116 V Twin ขนาด 1,890 ซีซีให้แรงบิดสูงถึง 171 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 3,000 รอบต่อนาทีให้พละกำลังแบบเหลือเฟือไม่ว่าจะเป็นการขี่ทางไกลหรือขับในเมืองเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นและเร้าใจ คือจุดขายสำคัญที่ทำให้คนรักครุยเซอร์ต้องหลงใหล สิ่งที่น่าสนใจในรุ่นปี 2025 คือการอัปเกรดระบบ Ride Command ที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Bluetooth ใช้งานได้ทั้งแผนที่เพลงและการโทรเข้าออกเพิ่มความสะดวกสบายขณะขับขี่ระบบเครื่องเสียงแบบพรีเมียมจาก Power Band Audio ก็มอบเสียงที่คมชัดแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Telescopic Fork และด้านหลังเป็น Monoshock ปรับได้ตามน้ำหนักผู้ขี่และสภาพถนน ระบบเบรก ABS มาแบบครบครันพร้อมดิสเบรกหน้าหลัง เพื่อความปลอดภัยที่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ เบาะนั่งของ Chieftain ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายยิ่งขึ้น รองรับการขับขี่ทางไกลได้อย่างดี มีช่องเก็บสัมภาระแบบ Hard Saddlebag ที่สามารถล็อกด้วยรีโมทคอนโทรล มาพร้อมกับระบบ Keyless Ignition เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนของสีสัน Chieftain 25 มีให้เลือกหลายแบบทั้งสีดำด้านสีเทาเมทัลลิก และสีแดงเข้มแบบเมทัลลิกที่เพิ่มความดุดันและความเท่ในแบบอเมริกันแท้ๆ มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้กันแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของราคา Indian Chieftain 2025 เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 บาท โดยราคานี้อาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมหรือตามดีลเลอร์ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งสมรรถนะดีไซน์และแบรนด์ระดับตำนาน สรุปแล้วนะครับ Indian Chieftain 2025 คันนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาครุยเซอร์ระดับพรีเมียมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนใครขี่ทางไกลสบายขับในเมือง ก็เด่นสะดุดตาและยังมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคดิจิทัลได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณชอบสไตล์อเมริกันครุยเซอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย Indian Chieftain 2025 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ